เอาอย่างนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราจะมีเกมเล่นกันใช่ไหมขอเกมขึ้นมาค่ะเกมขึ้นมาเลย
ใช่ จัดมันเลย
โอ้โหพี่เจี๊ยบ
เพลงนี้นี่เคลียร์ร้องหรือเจี๊ยบร้องเนี่ยเสียงอะไรที่ออกมา
คิดว่าใครร้องคะ อยากฟังพี่เจี๊ยบร้องเพลง เอาแล้วไง
เฮ้ยไม่ได้นะ
เอาละ
ว้าวพี่เจี๊ยบมันร้องเพลงแล้ว
เดี๋ยว จากที่คนมาเข้าเยอะๆเนี่ยเดี๋ยววงแตก
วงแตกหายไปเลยแหมร้องเพอออก ทำไมเขาแบบนั้นพี่เจี๊ยบร้องเพอ
เสียง
อะอย่างนี้
ได้ได้ยินเพลงนี้แล้วอยากจะร้องไห้คิดถึงต่อ
อันนี้ค่ะพี่เจี๊ยบเป็นเกม
ค่ะ
ซึ่งเราจะมีคำถามอยู่ทั้งหมดสี่คำถาม
ใช่แล้วครับ
แล้วคำตอบจะอยู่ด้านนี้ซึ่งหนึ่งกล่องสามารถหมุนได้หกด้าน
ใช่แล้ว
สำหรับคนที่ชนะเกมนี้ฟังดีๆนะจ๊ะ คุณจะได้เข้าไปเล่นเกมหลบรังสีแบบตัวต่อตัวกับพี่เจี๊ยบด้านใน เอาสิเอาสิ มีใครอยากเล่นบ้าง
ร้องเพลงเทพ
ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราให้พี่เจี๊ยบเลือกนะคะ คนที่เขาจะมาเล่นด้วยสี่คนสองทีมเป็นทั้งหมดแปดคน
สี่คนสองทีมเป็นแปดคน
ค่ะ ทีมละสี่คน
จัดกันเลย
เราผลักภาระสุดๆ
ให้เป็นคนตัดสินใจเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
โหยากเลยอ่ะ
เพราะถ้าเกิดสมมติว่าแอนเป็นคนเลือกใช่ไหมแล้วเขาไม่ถูกเลือกเขาจะเกลียดแอนไงแต่ถ้าเกิดแอนไม่เลือกพี่เจี๊ยบเป็นคนเลือกเขาจะไม่เกลียดไง
อุ้ยรักทุกคนเลยทำไงดีอ่ะ
เลือกเลยเลือกเลย
เฮ้ยมันเครียดมากเลยยิ่งกว่าตอบข้อสอบอีกอ่ะ เราต้องหลับตาเนาะ
อ่ะหลับตาหลับตา
หลับหลับตา แล้วยังไงอะหลับตาแล้วยังไงอะ
หลับตาก็เลือกไม่ถูกใช่ไหม เลือกมาเลยสี่คน
แบบเสื้ออะไรให้เขาไหม ไม่อยากผลักภาระที่
อ่าไม่ผลักไม่ผลัก
ความรับผิดชอบสูงนี้ให้
ฉันช่วยเธอก็ได้
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาเลือกแทนดีกว่าเขาจะรักทุกคนแล้วเขาจะ
แต่อย่าเกลียดนะอย่าเกลียดพี่โอเคไหมโอเคนะคะงั้นพี่ขอเป็นอันนี้มาสี่คน แต่เธอต้องเล่นให้ชนะนะ
เดี๋ยวไม่ไม่กระจายความเสี่ยงให้เขาเลยเหรอ
ขึ้นมาเลย
แล้วก็ ด้านด้านด้านไหนอีกดี
ฝั่งขวามือ
เอาฝั่งขวามือใช่ไหม
เอาเอาจับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาใหม่ทุกคนเอามือแตะหูนะทุกคนเอามือแตะหูนะ หนึ่งสองสามยก
สองห้า
อ่านั่นนั่นนั่นน้องน้องข้างหลังน้องข้างหลังใช่ใช่น้ น้องมารุโกะ
มา
อ่ะหนึ่งคนน้องมารุโกะหนึ่งคน
อันนี้กี่คน
พร้อมแล้วก็
ข้างหลังไงข้าง
กี่คน
ขึ้นมาเลย
หลังไงน้องอ่ะน้องแหละ น้องแหละน้องแหละ
นั่นแหละครับขึ้นมาเลย
คนเดียวก่อนคนเดียวก่อนเรากระจายความเสี่ยงให้เพื่อน
กระจายกระจาย เอาแล้วเอานี่หนึ่งคน
อ่าเอาใหม่นะ นี่โรงเรียนเดียวกันปะเนี่ย
โรงเรียนเดียวกันใส่เสื้อ
เอาเหรอ
อ้าวตานั้นน่ะ
สีชมพู
เราเราไม่เปลี่ยนโรงเรียนให้เขามาเลยอ่า เอามือแตะหูใหม่นะ
เอามือแตะหู
หนึ่งสองสาม อ่าคนนี้คนนี้
อ่าขึ้นมาเลยครับ
มามา อีกสองคน
อ่ะเอามือแตะหูใหม่นะหนึ่งสองสามอ่ะคนนี้คน
อีกสองคนเท่านั้น
มา
นี้
ขึ้นมาเลย
อ่ะอีกคนนะหนึ่งสองสาม
คนไหน
นู่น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 ข้างหลังข้างหลัง
คนไหนคะ
นั่นแหละข้างหลังน้องที่ถือโทรศัพท์สีเขียวน้องที่ทำหน้ากระงงอ่ะ
ผมสั้นผมยาว
น้องคนนี้คนนี้
คนนี้นะมาเลย กติกาอย่างที่บอกไปแล้วเราจะมีคำถามอยู่ด้านนี้และคำตอบอยู่ด้านนี้นะคะซึ่งจะต้องตอบให้ถูกทั้งสี่คำถาม
ใช่แล้ว
ผู้โชคดีและผู้ที่ชนะจะได้